ยะตีมทีวี สถานีปลุกศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ตัจญวีด สาสตร์แห่งการอ่านอัลกุรอานได้มีโอกาสมามุซากะเราะห์ทบทวนบทเรียนเกี่ยวกับเรื่อง การใช้สระนะครับท่านพี่น้องครับ สระทั้งหมดมีอยู่11สระ ฟัตฮะ กัสเราะห์ฎอมมะห์ ฟัตฮะตัยกัสเราะตัยฎอมมะตัยมัดฟัตฮะมัดกัสเราะห์มัดฎอมมะห์สุกูนชัดดะห์นี่เราเรียกเป็นภาษาอาหรับ ส่วนภาษายาวีก็ดะตะ บะวะดะปันดัวดะตะดัวบะวะดัวดะปัน ฟัตฮะมัดดะตะมัด บะวะมัดดะปันมัดแล้วก็มาตีแล้วก็ สับดูมาตีแล้วก็สับดูนะครับ สะกดนี่สะกดแบบโยวีถ้าสะกดแบบ ไทยก็ อา อี อู อัน อินอุน อาอี อู แล้วก็สับดูสระเป็น นะครับก็ ท่านพี่น้องคงจะแยกได้นะครับว่าฟัตฮะ ดะตา สระอาเหมือนกัน บวะ กัสเราะห์ สระอีเหมือนกัน นะครับ ดอมมะ ดะปันสระอูเหมือนกันนะครับเรียกต่างกัน ฟัตฮะไต นะครับฟัตฮะไตดัวดะตะหรือสระอันเหมือนกัน นะครับกัสเราะไตหรือดัวบวะสระอินเหมือนกัน ดอมมะไต นะครับหรือดัวดะปัน หรือว่า ดอมมะไต นะครับดัวดะปันหรือสระอุนเหมือนกัน ส่วนสระมัดฟัตฮะ มัดฟัตฮะ ดะตามัด หรือสระอาเหมือนกัน มัดกัสเราะห์หรือบวะมัดหรือสระอีเหมือนกันมัดดอมมะหรือดะปันมัดหรือสระอูเหมือนกันส่วนสุกูลสระมตีหรือสระตายเหมือนกัน สระชัดดะ สระสับดูหรือสระซับอักษรเหมือนกันนะครับเรียกต่างกันเรียกแบบอาหรับิกเรียกแบบเยวีและก็เรียกแบบไทยนะครับท่านพี่น้องครับ การนำเสนอสระทั้งหมดนั้นก็กล่าวมาแล้ว ส่วนวันนี้จะพูดถึงเรื่องสระดอมมะไต ดอมมะไตหรือดัวดปันหรือสระอุนขีดขวางสองอันมีหัวขมวดอยู่ข้างบนหมายถึงบนตัวอักษรนะครับ การใช้สระดอมมะไตจะเปล่งเสียงอย่างไรครับท่านพี่น้องครับ จะต้องอ่านออกเสียงโดยให้หูสองริมฝีปาก นะครับถ้าหากว่าสระดอมมะหูนะครับหูเหมือนกันหูสองริมฝีปากมารวมกันหูสองริมฝีปากพร้อมกับมีเสียงขึ้นโพรงจมูก ดอมมะนะครับเช่นอาลิฟดอมมะอู อาลิฟดอมมะไตอุน นี่ ความแยกนะครับแยกตัวอักษร แล้วก็คำว่ามีเสียงขึ้นโพรงจมูกก็เนื่องจากว่า นูนตาย มีสระสุกูลหรือสระมาตีหรือสระตายแฝงอยู่ในนูนนะครับเช่น อามิละตุน ไอน์ฟัตฮะอาลิฟอา มีมกัสรอมีลามฟัตฮะลาตาดอมมะไตตุนนะครับนี่สระดอมมะไต ตัวเขียตัวอ่านนะครับอามิละตุน นะครับตัวตุนตาดอมมะไตตุนหรือตาดัวดปันตุนหรือตาอุ่นตุนถ้าตัวอ่านนะครับนี่คือตัวอ่านถ้าตัวเขียน ไอน์ฟัตฮะอาลิฟอา มีมกัสรอมีลามฟัตฮะลาตาดอมมะตุนูนสุกุนตุน อามิละตุนนะครับที่ว่ามีเสียงขึ้นโพรงจมูกเนื่องจากว่านูนสระสุกูลแฝงหรือว่าแอบอยู่ในตัวนั่นแหละครับตุนนั่นแหละ นาซี นาซีบะ ซอดฟัตฮะซออาลิฟซอ นะ นาซิบะนูนฟัตฮะนาอาลิฟนา ซอดกัสรอซีบาฟัตฮะบาตาดอมมะไตตุน นาซิบะตุนนี่ลักษณะตัวอ่านครับท่านพี่น้องครับ ถ้าลักษณะตัวเขียนเราต้องหาที่ว่าเสียงขึ้นโพรงจมูกให้ได้มันอยู่ตรงไหนเราก็เขียนตัวเต็ม นูนฟัตฮะนาอาลิฟนาซอดกัสรอซีบาฟัตฮะบาตาดอมมะตุนูนสุกุนตุนนาซิบะตุนท่านพี่น้องครับ เห็นยังว่านูนที่ว่าเสียงขึ้นโพรงจมูกนูนมันแอบอยู่ตรงไหน และนูนมันแฝงอยู่ที่ไหนท่านพี่น้องก็เขียนตัวเต็มออกมาและท่านพี่น้องก็จะพบว่าจริงๆแล้วก็คือนูนมันแฝงอยู่ในสระดอมบะไตหรือดัวดับปันหรือสระอุนนั่นเองครับ ซามีอุน ซีนฟัตฮะซา มีมกัสรมียาสุกุลมีอินดอมมะไตอุนซามีอุนนี่คือตัวอ่าน ครับท่านพี่น้องครับถ้าเป็นตัวเขียนซีนฟัตฮะซามีมกัสรมียาสุกุลมีอินดอมมะอูนูนสุกุลอุนซามีอุนนะครับท่านพี่น้องครับ ท่านพี่น้องเห็นตัว เสียงขึ้นพองจมูกนูนที่แฝงอยู่ในสระดอมมะไตอย่างครับ อาลีมุน อินฟัตฮะ ลามกัสรลียาสุกุลีมีมดอมมะไตมุนอาลีมุนนี่คือคำอ่าน คำเขียนนะครับหานูนให้พบนะครับ อินฟัตฮะ ลามกัสรลียาสุกุลีมีมดอมมะมูนูนสุกุลมุนอาลีมุน ครับท่านพี่น้องครับพบอย่างครับอักษรนูนที่มีเสียงขึ้นโพรงจมูกเนี่ยคือมีมตายที่แฝงอยู่ในสระอุน หรือสระดับดัวดับปันหรือสระดอมมะไตนะครับ กอฟูรุน เกียนฟัตฮะกอ ฟาดอมมะฟูวาวสุกุลฟู รอดอมมะไตรุนกอฟูรุนนี่คือตัวอ่าน ตัวเขียนนะครับเพื่อที่จะหาตัวนูนให้เจอ นูนสุกูลที่ว่ามีเสียงขึ้นโพรงจมูกให้พบนะครับ เรียนฟัตฮะกอ ฟางดอมมาฟูวาวสุกูลฟูรอดอมมารูนูนสุกูลรุนกอฟูรุน นะครับรอฮีมุน รอฟัตฮะรอ ฮากัสรอฮียาสุกุลฮีมีมดอมมาไตมุนรอฮีมุนนี่คำอ่าน นะครับคำเขียนตัวรอฮีมุนเพื่อที่จะ หานูนแฝงอยู่ในสระ นะครับตันวีนหรือเพื่อที่จะหานูนให้พบนะครับนูนที่มีเสียงขึ้นโพรงจมูก รอฟัตฮารอฮากัสรอฮียาสุกุลฮีมีมดอมมะมู นูนสุกุลมุนรอฮีมุนครับท่านพี่น้องครับทั้งสระฟัตฮะไต ดัวเดตะ สระอัน สระกัสรอไต ดัว บวะหรือสระอินสระดอมมะไตหรือดัวดปันหรือสระอุนนะครับหวังว่าท่านพี่น้องคงหาพบนะครับนูนที่แฝงอยู่ในสระฟัตฮะไตกัสรอไตดอมมะไตครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن.
علم القرآن، خلق الإنسان.